สองเพิ่นว่าบัดนี้นานทีหนึ่งได้อะไรเนาะหาขีดเสียนเพิ่นว่าวิชาการเพิ่นวิชา
ขีดขีดนักวิชาการขีด
อืม ขีดลงไป
แล้วผมก็จะบอกว่าเก่ง
อืม
ท่านเก่งเนาะโอ้บ่บ่บ่มีเก่งอีกนะ
แล้วก็ปลูกผักบกเนาะโอ้มีจบปวบ
น้อยผู้ใด
จบปริญญาตรีชั้นสูงผู้ใดมาเนี่ยปลูกผักนี่
โครงการผักบุ้ง อ่า ไฟแดง
มา
อืม
หาบน้ำกับบ่ทะ
ผักบกย่างเนาะ
เอาลูกพักอีกก่อน
ลงผักหอมป่นก่อนเอ้ยยังนี่หอมปอมเนาะเรื่องของการปลูกบักทั่วมาอีกได้นี่ปวดเพียงเพิ่นว่าเอาสิปลูกนี่เพิ่นมันยากหลายแล้วว่าเออ
พร้อม อืม
น่าเห็นบ่ละเอียด
อืม แน่แน่วานนะจะว่า
อืม ค่อยๆยอมเออเยอะๆๆๆซั่นน่ะเอออันนี้เป็นได้เด้หั่น
อืม
ใครต้องการผักหยังก็
ติดต่อหาเกษตรพอเพียง
คอมเมนต์มาเด้อ เกษตรพอเพียงเฮานี่แหละนี่
สิลงเฟซแบบนี้
อืม
เอามาเลย
อืมไปแขกไปแท้มามันเยี่ยมมาชมก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เย้มาหอดแคบแน่
อืม
ไผมีแนวพอกแนวพันธุ์ผักแนวใดดีดีมา
มันจะอยู่กลางไร
อืม
ให้เกษตรพอเพียงเราปลูกก็ได้
เออง่ายมาหอดสิโดด
อืม ที่มาเกษตรพอเพียงเฮาได้ไปทุกที่เพิ่นว่าปลูกอย่างเดียวอืมคิดว่าโผล่ลงบาดเดียวได้หำเลย
มาเป็นจุอยู่นะ
เออจุ่มมาหัวบ่ได้กินซอยจุเลยนี่เหลือเลยเนาะ
โอ้ยเฮ็ดจะไหมมันเรือตีเฮ็ดจะได้ไหมมัน
โอ้ยังอีกนานหนึ่งเนาะ
บอตัวนี้พักตา
แม่
หอยมันเหลือได้น้อย
สิเหลือได้เนี่ยเนี่ยคอยหาขึ้นหาขึ้นบาดนี้
หนาขึ้นแน่หำเอ้ยยุบเขา
ก็ได้ใส่โหลด
อืม
เริ่มแล้วเริ่มสูงแล้ว
ขอว่ายอม
นี่ ไปไปไปลองไปปลูกกันบ่มาหน่อยอยู่บนน้ำมันบกขนาดนั้นมันสูดมันเลย
ว้ายยังได้ฝนตกมาอีก
อำลำเลยอ่ะลองลองลองแล้วเลย
นะก็เสกผู้เพียงเขายุบสะโดดอืมอืม
อืม
โคใส่โดนสันโดนห้ำเอ่ย
สิบ่เบิดบ่
ก็เสียพวกเพียงบ่
บ่เหลือแล้วแท้นี่นะ
อืมเอา ตัวไปป้ายนี่ใส่ได้หลายโดนอืมเออ
แต่มันสิมาเกิดอยู่ทางดังสิได้ได้นี่
หวดอันเนี้ยหามาเบิ่งนั้นนั่นนี่กล้าแล้วบ่กล้าแล้วบ่
เอาลงเลยแล้วตีบอกกะ
บ่หากล้าเนาะนั่นผักบกบ่ตัวนี้
ก็กล่องนี้ได้
ฮะ
โอ้
อีหยังซั่นน่ะ
ผักกาดดอกบ่นี่
สอง สองแถวสุดท้ายเต็ม
ผักกาดหลอกเนาะหาสองนานผู้ดีงามเพิ่นว่ายังอีกนานหนึ่ง
มาเลยดิ
ฮะ
จบมาโดยข้างงานพี่น้อง
อ้าวมาพอตำสมเลยพวกแมวเกษตรพอเพียง นะมาเบิ่ง
พักกระผูกมันที่นี่เก็บแล้ว
อืม เอาถอลงแต่สายเพิ่นเบิ่งแหน่ ตำอีหยังนี่ตำมีอีเดียว
ตามมี
แบบนี้
ปลา
เออมี
ตามมันยุบมันยะ
ตำมาอยู่มาหยา
ตำตำทุกอย่าง
เออ
อ๋อ
ตำมาอยู่มาหยา
มามามา เอามา
เกณฑ์เกณฑ์เกณฑ์บาทนี่เอาพี่น้องเฮายองต่ออีกบาทนี่
มาพี่น้องกินสมน้ำกัน แสบบ่แสบบ่จ๊ะ
อืม
กินแต่ปลูกผักเด้อบาทนี่ แซ่บบ่หาม
ไม่ว่าสมไหม
อืม
อืมใช่
อืมตายหอมแต่แซ่บเนาะ
อืม
แล้วกรณีเขาว่าสิเอาตบ
เนี่ยเนาะเข้าใจบ่
<laughs> ข้างนี้หิวเขา ใส่กระติกมานะ
อืม
ตำส้มรอบค่ำ
สำหรับคำนี่เราวาง อืม
มันนั้นกินจะเลือกกินมันนั้นโทรบอกกับ บ่มาเว้ย
บ่มัน
บ่มาดิ
บ่มันเนาะ
บ่มาเอง บอกกันได้บ่
แต่บ่
แบบสี่สองโต๊ะ
เด็กเนาะก็ซ้องเลยบ่
น้อยมันใส่
ไปขอเลี้ยงไม่เลี้ยงบนอันนั้นได้ผมทิปนี่ เก็บบ่เบิดปลาเมียนี่มันใหญ่
ใบตำสมมาไปเลย
ปล่อยมือปล่อยมือบ้านเก็บมือ เลี้ยงหอยจะได้ตำส้มเนาะ
เฮ็ดถือแล้ว ปล่อยบ้านนี่เก็บมื้อนี้
อืม
คันปล่อยไว้โดนๆหันจอย
บ่จอยดอกมักเล่นมัก
อืม
แต่งมันกินเลย
ใส่เลยมันว่า
เวลาว่างเก็บ ปล่อยเถอะ
อืม
ทางเรียนแต่งมันกิน
เราเก็บมันยังไง
อืม
กล่องหนัง
เกษตรพอเพียงเนาะ
ปรุงตรงนี้มันงวดสุดท้ายเลยบ่เนี่ย เบิดได้ได้บัดนี้
พวกหลาย
เพิ่นหลายอย่างบ่
นี่
แล้วจะปลูกผักอย่างเนี้ยนะ
มันลงสลัด
ได้เดี๋ยวเดียว
พวกบัว
พักเบบีนะ
คือ ผักสลัดอันนั้นกินอันนั้นเพิ่นหันตัวยังย่องเพิ่นหันก็ เศร้าแล้ว
น้ำตาลมาใส่เนาะเดิน
ในขวด
เบิดนะ กว่าบ่ได้
ขวดมันหน่อย
กว่ามาหน่อยนะ
ขับประกาศ โอ้เสียนสมัยะ
เนาะเฮ้ยหมดเนาะ อืมคลิปเดี๋ยวโมยากมาได้คลิปตัวนี้
ฝากคลิปได้ที่หน่อยว่าสิฝาก
อืมฝากคลิปนะครับคลิปสั้นๆจะได้
ใส่ปุ๋ยซอยเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บๆพี่น้อง
อืม ฝากเลยที่
ฝากแม่ซองจะหัน
มีสองพี่น้อง
สองว่าเกษตรพ่อเพียงจะหัน
สิพ่อเพียงเฮา
พักกระแดงเองพักกระปุกเอง
นั่นนี่ไม่ได้เฟ้อบ่ได้เฮ็ดเอง
ที่กระสือเอง
ต่างมาฮดผักช่วยกันนี่เด้อพี่น้อง
อืม
ก็ของนี้เนาะ
สวนเอ่อมานานที่สามเนาะ ปลูกผักกาดเนาะผักกาดดอกบ่หวานเนาะบ่นี่ ป้าเพิ่นบานเนาะโอ้โกงเสียงมันหลายเด้เนาะ
ใส่บ่ใส่กยาเลย
หวานเจี๊ยบ
แซนเบิดบ่ อืม ฮะ เปิดเป็นเมียนเป็นเมียนผักกาดเนาะพี่น้องเนาะผักกาดหลอก เมิด เมิดเลย อ่ะมาเบิ่งปลูกบักทั่วขุดที่บักทั่วเฮาบัดนี้ตัวนั้นนี่เนาะบัดนี้เนาะ
ก็ปลูกไปแล้วมันแล่นขึ้น
ปลูกบักทั่วพี่น้อง
นี่บ่นี่บ่ มันซองบ่
อ้าว ขุดจะสั่นหรอบ่ ปลา
มันมีจกมีหยังนี่
อืม อ่ะวิชาการเพิ่นมือทีมงานเนาะ
ผักหอมน่ะผักเทิบน่ะ
ปลูกแล้ว
อ้าวใส่ใส่บัดนี้
น้ำท่วมมาเลย
น้ำถ่วมหมดละ ขุดไม้ที่สุดเจ้าขุดนานไหม
เอาใส่ที่
ปลูกน้ำมาปลูกไอ้น้ำท่วมไม่ดีหรอ
มีหยัง
ก็หอม
ต้องหอมเบิดอ่ะปลูกไอ้น้ำท่วม
ปลาขุดจังสั่นเด้อล่ะบ่นี่
ถ้าถ้าปลูกผักบงอะได้กิน
ผักบกแม่น
พอเลยที่
เขาเหี่ยว
เอาใส่ที่ถา
หอมหยัง
มาปลูกหรือว่าบักถั่ว
บัวบ่
มีหยัง
การงานมือ
เออบ่ลองเบิ่งเกษตร
เพราะมันข่อยปลูกไว้เลยนี่
หอมหอม
มาไว้นี่ตั้งแต่
ใส่จังหน่วยนี่
ชุดป่ายเหรอไว้นี่
บ่มี
ใส่จังอัน
สามในสี่ในเท่านั้นเด้
ได้เพื่อนตาย
สามใน
สี่ในหาในเนาะ
สี่ใน
หกใน
สิได้หาได้มันบ่พอดอก บ่พอบ่พอ
โอ้
คุ้มมันบ่พอ
เฮ็ดจังได๋ซะ
โอ้ใจพี่ดึกน้องเกิด
หก
จุ่ม
เกิดเป็นจุ่มเนี่ย ห้าในได้คุ้มหนึ่ง
บ่เพื่อมัน
มันคนละแถวที่เสียวมันคนละแถวเดี๋ยวเอามาตัดตัดกันเอาคนละแถวคนละแถว
บ่กูปลูกคุ้มเดียวครับ
คุ้มเดียว
เอาปลูกปลูกตะคองเดี๋ยววิชาการปลูกผัก
นี่ครับปลูกอีกทีเขาถิ่มลงคุ้มกระเต้นเหยียบนี่
โอ้ ได้สั่นเนาะหมาจังตึงเอา ฮะ
บ่ได้แล้ว
ข้าเสียพ่อเพียงเอาเนาะ
แค่แต่ทีมันบ่มันบ่คือนี่
ทีมทีมทีม
ทีมงานเกษตรพ่อเพียงเอาให้เฮ็ดอ่านี่
โอ้เจ็บแขน
เออเออนี่ตัว
เงียบแน่นได้บ่ออกอีก
บ่มีบ่บอก แล้วบ่ออกเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันถึงน้ำได้ มันบวมน้ำได้
ใครอยากกินก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ็บแขน
อ่าเอาใส่บัดนี้
มีซับอยู่เลย
ทับไปแต่
พูดอยู่กลางเนี่ย
เฮ็ดแถวยาวเลยนะ
ปลูกที่ที่รู้
เฮ็ดแถวยาวเฮา
เฮ็ดแถวยาวไปเลยโดด
เอ้ยสิสิ
ถ้าเป็นกลางนั่นได้เฮ็ด
ผมผม
สิสิเฮ็ด
สลัก
อ้าวเอาเฮ็ด
เสา
เฮ็ดเสาหลักเฮ็ดหลัก
เอ้ยเสาหลักมัน
เออ เออสาวรักเอา <laughs> มีแต่คนเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็
เสียจักมื้อเด้
ไม่ได้การเอา
อืม
ขี้คร้านเบิ่ง
อืม
มีแต่พวกวิชาการพี่น้อง
มีแต่พวกวิชาการนะเฮ็ด
เรียนเกษตรเรียนเบาเอา
เออ เรียนเกษตรได้นี่
บ่ได้มีเรียนลงมือ
วิชาการเกษตรมีแต่พวกจบมาได้ดีนะมีแต่แม่นเบิดนี่อ่า
ก็มาเทื่อจีนเบิด
อ่ามีแต่จบเกษตรเบิดนี่ นี่เกษตรพอเพียงคือกันได้นี่
นี่ก็เกษตรพอเพียง
เกษตรบ่พอเพียง
เกษตรบ่พอ
พอเพียงแต่บ่เพียงพอ
อืมเอาเฮ็ดเอาใจเออ
เหยียบจังซี่
เหยียบลงอันนี้หาไปขุดก็ขุดเอาเฮ็ด
นี่ มันสิเอิ้นว่า
อืม
ทีนี้มันสิขุดได้บ่ได้ก็ขุด
อืมเจ้าเออขุดแน่หั่นขุดซอยเพิ่นแน่หั่น
แข็งแข็ง
โอ้จะได้กล้ามเด้
อืมอืมเอาเฮ็ด
ของพา
พ่อพ่อพ่ออย่าขุดไรนะ
ขุดเด็กไรยังนั่นก็เหยียบมันขึ้นโอ้ตัวนี้แห้งแน่น
อืม
บ่ขุดลึกมันนั่นน่ะ หากมันสินั่นเด้มันสิลงลึกหลายมันมันสิงามโพด
กูอะไรมันแข็งหั่นขุดแน่หั่น
งามโพ นี่คือขุดมา
เออไปไปให้มันน้อยขุดหำเพื่อนั่น
พอจะพากองไปค่ะอันนั้นฮักเลยค่ะ
หามันน้อยบ่บ่บ่ขุดเห็นบ่โอ้ย
โอ้ยกำคือกำพาไว้อย่าตุกกำแน่นๆได้อย่าให้ตุกเด้อ
อืมอ้าวโอ้มันขุดคักเด้อพวกนี้เว้ย นะก็สิมีตอนนั้นเนาะการปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เสียมือมันนะ
คลิปนี้มันก็ยากเติบแหละโอ้
พอแล้วเนาะ
นานพี่น้อง
บ่เสียใจมันนะเสียใจมันจะบ่เสียมือเลย
เออบ่จะถ่ายข่อยเบิ่งหาบ่บ่สิวิชาการเบิ่ง
จะบ่ถอไม่ถออยู่ทั้งบ้านดอก
เอ้า
อืมนี่วิธี
คุมไม่เสียมไม่เสียมไปสิทิ่มเลยทิ่มเลย
นี่หญ้าจกขุดเนาะบัดนี้
ตบตบเลยดิ
เพิ่นว่าขุดหญ้า
มายังไม่เห็นหมอนี่เฮ็ด
เฮ็ดจังได๋วะเฮ็ดแจ๊กๆๆๆ
สะเนาะเสียมเสียบเสียบเสียบเลยถิ่มลงถิ่มลงตีนเหยียบเลย ปลูกถั่ว
บ่เฮ็ดเองมีลูกน้องใส่บ่ได้ใจ
อืม บ่ได้ใจนะ โอ้ยเยียนมาบัดนี้
แม่ลูกน้องตัวใส่บ่จัก
<laughs> ลูกน้องตัวใส่แล้วบัดนี้
อ้าว
เออ
จะไปหัวดีกว่า
จะได้อีกบัดนี้
เออแล้ว
กันเด้อลูกน้อง
พอแล้วบ่
บัดนี้
ตัวใด
เบิดแล้วบ่ใกล้สิเบิดแล้ว
เมื่อแล้วบ่
ไก่ไก่สิเบิดแล้วบ่
ย่างบ่เอาอยู่บ่
ยังหน่อยนึงยังหน่อยนึงเอามาอีก
อีกคุณบ่เท่านี้คุณพอแล้ว
โอ้ยขุดสมุนนี่
อืม
นี่คุณไม่ได้ดีพี่พี่
บ่ได้ใจพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดเองซะ
เฮ็ดเองซะบ่ได้ใจ
มาได้
<laughs>
ลูกน้องลูกน้องนี่มันโง่
นี่คุณที่ทีกัน
เออ
กูทำนี่ก็บ่เป็น
เอามานี่เฮ็ดหยังอีกโอ้แป้งเกือบแป้งเกือบคอนเบิร์ตเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่ ยากจัง
ขุดกลางพี่
ดึงไป
อ๋อเดี๋ยว
อืมใช่อยากใช่
อืม
นี่วะ
เหลืออีกสองคุ้มพอแล้ว
อืม บ่คือจะคุ้ม
สาม
<laughs> เดี๋ยววิชาการอีกแล้ว
มาถอมาแต่เพิ่นซ้ำกำเดียวในมือเพิ่นหั่น
พอแล้วบ่
นี่พี่
นี่แม่นบ่นี่
เพิ่นมาสู่นี่มันถือแบกเขาซ้ำเฉย
เนี่ยมันตีเองครับ
สี่ไปแล้วเอาสี่ก็ได้เด้อ
มา
สี่ก็ได้
ห้าก็ได้
เศร้าเลยกู
เออ
<laughs> ไปใส่หัวหน้าได้บ่นี่
อ่าจบคลิปพี่น้องจบคลิป
เออจบ
ได้อีกได้ครบ
เมื่อยแล้วจบ
คลิปพี่น้องเออ